วันนี้เฮาจะปากันไว้แค่ปิ้งบนดอยเจ้า หลังจากเฮาวิธีข้านเขามาปิ้งจิ้นกินกันชอบโหลคนละเล็กละน้อยป้าไปดังไฟไป
โอ้เขาได้หลวนักที่สุดเลยนะ
ไปปักนั่งหาเจนเถอะนักน้อยๆจากมันมาปอกกันนี้เจอกันดังไฟไปเดี๋ยวจะกินข้าวแล้ววันนี้เฮาเตรียมมาเรียบร้อยแล้วมีสาดมีเตาโล่มีแจ๊ยางเออหักไม่หักเนื้อนั้นหักไก่เย็ดแข่งเย็ดขายนี่เนอะดีนะเฮาเตรียมไว้เก็บมาดังกะโหลมานานติดโอ้โห โอ้แกว่งขวัญ <laughs> มาเราเอาจีนมาปิ้งเหรอล่ะ
ฮ้อนก็ฮ้อนควันก็ควันหุ้มหน้าหุ้มตาเออฮ้อน
ไปปากให้เจนเถอะเฮาก็ฮ้อนเหมือนกันนะเฮาไปหมดนี่
แต่หมูเขากินข้าวใจเร็ว
มันเหม็นอย่างอะจีนก็บ่ใจนี่หอมเนี่ยจีนอะลมก็แห้บ่ล่ะข้าเหม็นก็แห้เหม็นข้อผมก็เหม็นดีนะเอาพก Shalomplus บอดี้วัดไว้มาเอาไปคนละอย่างอันนี้แชมพูแคปมันเป็นหมวกสระผมพร้อม conditioner ล้างด้วยความสะอาดในขั้นตอนเดียว
โอ้มันเหมาะขนาดตอนนั้นใจน้ำเนาะ
แล้วเขาเอาผ้าอาบน้ำแห้งเจ็ดเนื้อเจ็ดตัวแล้วมันสบายเจ็ดให้ขี้แห้ระเบิดไปเลย
โอ้มันมีผ้าอาบน้ำจะอีได้กะเน็ตขนาดนอกถึงผ้าถึงหมวก
ไปเนื้อตัวผมพอก็จะอาบแล้วเอาไปเป็นผ้าเป็นของมากินจิ้นปิ้งจะเอาไป
เดี๋ยวก่อนกาขาวเนี่ยมาขึ้นนะ
อาบน้ำสระผมเสร็จเรียบร้อยแล้วชุดชื่อมาได้เกินไม่เลยเนาะ
โคจะไปฟังเกิดยังบัดตันตายเด้อ